ใช่
พี่มายาเชิญค่ะ เออ
เป็นสาวเพิ่งเอ่อหัดออกงานค่ะ
ก็ nervous นิดนึง
อ่ะพร้อมอ่ะอ้าวไม่ออกไม่ออกไม่ออก
พร้อมไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ ครั้งแรกแห่งประวัติศาสตร์ค่ะ พี่ดิวมาออกงานร่วมพี่มายา
ออกงานครั้งแรกพร้อมครั้งแรกกับคุณมายาครั้งแรกเลยเป็นแบบ
พี่มายา ค่ะ ค่ะ
official ทางการแบบเนี้ย
โอ้
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ในนามในนามคอลเลนเฮดเบอรี่ด้วย
ในงานตัวแทนของ Karen Headbury นะคะเป็นช่องของ
เออ
Karen ค่ะ
วันนี้เรามาเป็นตัวแทนในรางวัลที่เข้าชิงคือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรามาเป็นตัวแทนน้องๆค่ะ
ใช่ไหมครับเราเขาชิงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เข้าชิงค่ะ เข้า
อัพ
จริงเหรอ
ชิงค่ะ เข้าชิงในสาขา
ใช่ค่ะ
มาย่าส่งชุดมาค่ะมาย่าส่งชุดเอ่อมาวาดดำแดง casual smart casual
เออ แต่ไม่ได้บีบรางวัล
ไม่ใช่บีบรางวัลเหรอไม่ได้บีบสีค่ะ
อ๋อ
สีก็ผิด
กระโดดหน่อย
สีก็โดนคนเดียวแล้วก็เราเราเขาชิงรางวัลด้วยถูกไหม
เจ็ดนิดเดียว
ใช่ค่ะใช่
อ่
เออ
ค่ะ
า
เป็นยังไงบ้างที่แฟนๆโหวตเข้ามาให้เป็นหนึ่งในห้ารางวัลที่เข้าชิง
โหต้องดีใจเนาะ
รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่ได้รางวัลเอ่อ
เออได้ได้ได้เข้ามาเป็นเออเขาเรียกนะ
ส่วนหนึ่ง
เป็นผู้เข้าชิงเข้ารอบสุดท้ายอย่าง
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลเป็นส่วนหนึ่ง
เงี้ยครับ ก็ต้อง ทางทีมก็ต้องรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับใช่ครับแล้วน้องๆเองก็เช่นกัน
ทางทีมรู้สึกยังไงบ้างหลายคนก็แบบว่าโหวตว่าอยากให้เราไปร่วมงานนู้นร่วมงานนี้เรารู้สึกยังไง
ก็ดีใจอะฮะรู้สึกไงครับชอบออกงานค่ะชอบเจอผู้เจอคนค่ะแล้วก็ตาเราจะไม่โฟกัสที่ปิดตาเพราะว่าออกงานแต่เช้าแล้วเราสองคนนะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งไปตำส้มตำมานี่
ใช่
ใช่
ที่ที่อิมแพคเหนื่อยมาก
อ๋อ แต่ว่าแฟนๆก็ยังแบบว่า ต้อนรับทุกคนในบ้าน
ใช่ค่ะ
คาเลนเฮดเบอรี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แบบว่า
ทุกคน
ใช่ค่ะ
น้องแดนพี่จูดี้อีเวนต์พี่มาย่าเอง
อ่า ทีนี้มายะจัดคิวยังไงบ้างสี่คนนักแสดงในสังกัดเรา
ก็ให้ priority กับทุกๆคนค่ะ
อ่า
อ่า ก็จัดคิวยังไง อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละคนอยู่ที่ความเหมาะสมของแบรนด์นะคะแต่ละคนมีความเหมาะสมไม่เหมือนกัน
อ่าอ่า
ฉะนั้นก็ต้องดูโปรไฟล์ของเขาดูโปรไฟล์ของ ลูกค้าด้วย แล้วก็ดูโปรไฟล์ของว่าคุณจูนี่เหมาะอะไรน้องแดนเหมาะกับอะไรอ่า
เหมาะกับอะไรไม่เหมาะกับอะไรค่ะใช่ครับ
อย่างตอนนี้พี่จูดี้มี request ไหมว่างานแบบไหนถึงจะเหมาะกับเราถึงเรารับเลย
ไม่มี request เลยทางทางทางคุณมาย่าช่วยดูให้ว่าอันไหนเหมาะสมกับพี่แล้วเวลาได้พี่มีงานประจำไหมครับเวลาได้ก็แค่นั้นเลยง่ายๆจบเลยค่ะ
อ่ะ อย่างงานค่อนข้างเข้ามาเยอะเราเลือกยังไงครับเลือกรับงานยังไงให้เหมาะสมกับ นักแสดงในสังกัด
จริงๆจริงๆคุณมาย่าก็ก็เป็นเป็นตัวแทนของบริษัทด้วยส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าอย่างที่น้องๆเคยบอกครับว่าไม่ใช่เป็นผู้จัดการโดยตรงเป็นเป็นทีมของบริษัทเลยครับเราก็เราก็ตัดสินใจร่วมกัน
เราทำร่วมกันด้วยค่ะ
เรา มีทิศทางร่วมกันใช
ใช่ค่ะเราตัดสินใจร่วมกันเพราะเราเป็นหนึ่งทีม
่ ใช่เป็นทีมเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อย่างที่ผ่านมาติดต่อเข้ามาเยอะๆพี่มายาหนักใจไหมครับหลายคนบอกทำไมไม่รับอันนั้นทำไมไม่รับอันนี้ทำไมไม่ออก
โห
ไม่ค่ะเรารับทุกไม่
<laughs> คือเข้าใจมาย่านะครับว่า คือมันมันมาเยอะมากเลยครับมันก็มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
มันกดดันไหมมันกดดันไหมพี่จูดี้ให้กำลังใจไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่มาย่าทำไมไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่พี่ ใช่ใจเย็นนะคะรับทุกคนนะคะใจเย็นค่ะ
เออแต่อย่างล่าสุดคือพรีเซนเตอร์เข้ามาเรื่อยแต่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ที่ใช้จริงๆในคลิป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่ายังไงครับผม
ต้องให้เป็นธรรมชาติข ของน้องด้วยค่ะ น้องต้องใช้จริง
อ่าอ่า
อืม
แล้วอย่างรายการเวลาติดต่อมาอย่างเงี้ยทำไม ถึงแบบว่าเอ้ยยังไม่รับดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนี้อ่ายังไม่ไม่สะดวกเพราะยังไม่พร้อมค่ะไว้น้องพร้อมอาจจะมีโอกาสนะคะ ในอนาคต
ใช่
อ่าอ่าเพราะอย่างล่าสุดพรีเซนเตอร์ที่จะเปิดเดือนหน้าเขาก็ตั้งขึ้นตามที่ คุณจองศักดิ์เป็นคนสถาปนาขึ้นมาเลยยี่ห้อนี้
อ่า <laughs> ใช่ไหมฮะ
อ่าคนเกาหลีเขาจะเรียกมิโซค่ะเพราะว่ากิน
อ่าอ่า
จริงเหรอ
แล้วมีรอยยิ้ม
จริงเหรอ
เอาเหรอเอาจริง
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอาเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เลยพี่จองปกติเรียกมิโซอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ใช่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 เรียกในคลิปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้แบรนด์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นมิโซ
หลายคนเลยมองว่าคุณจองศักดิ์มีอำนาจในการที่แบบว่าเปลี่ยนชื่อแบรนด์ได้ด้วย
<laughs> แซวเล่นเขาก็แซวเล่นนะคะเออ
ใจเลย
ดีใจแค่ไหนที่หลายคนให้การต้อนรับและยังสนับสนุนมาถึงทุกวันนี้
ดีใจคุณคุณมาย่าดีใจค่ะอยู่แล้วค่ะพี่พี่จูดี้เอ่อต้องขอบคุณแล้วก็มีความสุขทุกทุกการตอบรับของของแฟนๆอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณ
อ่ะอย่างล่าสุดก่อนก่อนหน้านี้ก็คือพี่จูดี้ก็เป็นนักแสดงสังกัดท่านหนึ่งแล้วใช้คำนี้ล่าสุดก็เป็นน้องแดนแล้ว
ค่ะ
ใช
น้อง
อะไร
่
แดน
ที่เขาตัดสินใจที่บอกว่าเออมาทำงานนอกจากเรียนแล้วต้องมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ ให้น้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปค่ะปูทางให้น้องให้น้องมีความมั่นใจก่อนแล้วเดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างพี่จูดี้ดูแลน้องไงอย่างวันนี้คือน้องตื่นเต้นหรือว่าน้องร้อน
ทั้งหมดก็ไม่ทันค่ะเพราะว่ารถติดเราเราเผื่อเวลาชั่วโมง
เราต้องนั่งวิน
ครึ่งแต่ว่าสรุปไปไม่ได้เดินทางสองชั่วโมงก็ลงนั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อ
ใช่
อ่ะแล้วอย่างเมื่อวานที่ไปโรงพยาบาลเด็กที่ไปที่มาคือยังไงครับผม
อ๋อเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ไปที่มายังไงคุณมาย่า
คืออย่างนี้ค่ะ คือว่ายังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่ได้ที่ได้ไปเนี่ย เพราะว่าเป็นการสนับสนุนจากช่อง อ่าช่อง
คือคือคืออย่างนี้
Subscribe อ่า
ใช่คือน้องๆเนี่ยน้องน้องน้องๆอย่างที่บอกว่าเราเป็นทีมเดียวกันถูกไหมคะแล้วก็เวลาเรามีอะไรเราคุยกันหมดสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเมื่อวานเนี่ยที่เราไปไปไปที่โรงพยาบาลเด็กนะคะเพราะว่าน้องเอ่อทางทีมของ Channel เอ่อ Karen Headbury Channel เนี่ยเขามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้เนี่ยมาจากแฟนคลับมาจากแรงสนับสนุนของเอ่อคุณผู้ชม supporter คนที่คนที่ติดตามรวมถึงลูกค้าด้วยที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ค่ะ
แล้วก็ของลูกค้า ค่ะ
อืม
น้อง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 รู้สึกว่าเป็นเพราะว่ามีเอ่อมีแฟนมีคนที่สนับสนุนเยอะขนาดนี้เลยเลยสามารถมาทำสิ่งดีๆให้กับเอ่อสังคมได้ค่ะ
แล้ว ดีใจ
อืม
จริงๆ น้องๆ ดีใจนะคะ ที่ได้รับแรงแรงสนับสนุนเยอะอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทุกคนสนับสนุนมาค่ะ เรา return กลับสู่สังคมค่ะ
อืม
เราอยากทำให้อยู่แล้วนะคะสิ่งที่สนับสนุนเราทุกอย่าง
อืมอืม แสดงว่าอย่างขอโทษอย่างเงินสามล้านนี่ก็คือมาจาก ช่องแล้วก็สปอนเซอร์ที่คน donate เข้ามา
แล้วก็ลูกค้าที่ ลูกค้าเนี่ยนะคะคนไม่ได้ donate ค่ะ อันนี้เป็นเงินส่วนตัวของน้องที่ได้จากการทำงานนะคะ
หมายถึงทำงานจากช่องหรือว่า
ใช่ค่ะทำงานที่มาจากลูกค้ามาจากและการการ
ใช่
subscribe ทุกอย่างเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เป็นเงินส่วนตัวของน้องค่ะ
ค่ะนี่ เป็นเงินส่วนตัวของน้องค่ะ แล้วเราก็มาเอามาบริจาคไม่ได้มามาจากการเรี่ยไร
อ่าอ่าเพราะหลายคนตกใจมากว่าอุ้ยอยู่ดีเงินมันค่อนข้างที่จำนวนเยอะ
ค่ะ จริง ๆ แล้วน้อง ทำงานไม่ได้เกี่ยวกับตัวเงินค่ะ
อืม
อืม น้องอยากทำด้วย passion แล้วน้องตั้งใจค่ะ
อืมอืมเราดีใจมากดีใจมากแค่ไหนพอเมื่อวานภาพมันออกไปหลายคนยิ้มรู้สึกว่าเลือกไม่ผิดกับด้อมนี้
โอ้โห
ด้อมใจฟู
ก็ต้องก็ต้องถ้าถ้าตอบในในมุมของน้องๆน้องๆก็ก็ก็มีความสุขที่ได้ทำแบบนี้ที่ทำสิ่งดีๆ และน้องก็ย้ำเสมอว่าสำคัญที่สุดเลยเนี่ยสิ่งที่ดีที่ที่ออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าได้รับได้แรงสนับสนุนจากจากแฟนๆทุกคนครับ
อืมแต่ว่าน้องก็โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
happy มากน้องเป็นคนคิดเองครับน้องเป็นคนคิดเอง ใช่
สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากขอบคุณด้อมใจฟูไหมครับว่าที่เขายังสนับสนุนมาถึงสองล้านสองล้านเจ็ด
สองล้านเจ็ดยังถึงสองล้านเจ็ด subscribe ใช่ไหมครับ
ล้านหก
ก็ตัวแทนของช่องคาเล่นแฮดเบอรี่นะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะครับ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็ต้องขอบคุณทุกแรงสนับสนุนนะครับ ขอบคุณเอ่อเอ่อแรง support ทั้งเอ่อคนที่ติดตาม แล้วก็คนที่ดูยอดวิวที่มันเพิ่มขึ้นเหล่านี้ล้วนเป็นแรงบันดาลเอ่อเริ่มเป็นกำลังใจให้น้องได้มีกำลังใจผลิตผลงานดีๆ รวมถึงทำสิ่งดีๆคืนกลับสู่สังคม ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ยังไงขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายเราจะเห็นน้องแดนเล่นละครไหมครับ
อ่าเป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ค่ะ
คู่กับใครคู่กับพี่จูดี้เหรอ
อ่ะวันนี้เรารับบทก็วันนี้
พี่จูดี้เป็นนางเอกนางแดนเป็นพระเอก
น้องแดนเป็นไปได้ค่ะ
เอาแต่รับบทเป็นอะไรพี่จูดี้ถ้าเล่นคู่กัน
ก็เขาถึงเขาเป็นแม่อะ
แล้วถ้าเป็นนางเอกอะถ้านางเอกไม่มาเออ
นางเอกได้นางเอกรับถ้าเป็นแม่คิดดูก่อน
แล้วถ้านางเอกต้องเล่น love scene อะ
ไม่รับบทฮะ
ถ้าเล่น love scene เราถามผู้จัดการเขา
ถ้าบทนางเอกแล้วไม่เล่น love scene ก็ไม่เล่นถ้าบทแม่แล้วเล่น love scene เล่น
ก็คืออะไรก็ได้
ขอให้ love scene บทคนใช้ก็ได้รับหมด
ไม่รับนะผู้จัดการไม่รับแล้วนะ
ไม่รับผู้จัดการไม่รับผู้จัดการกันซีนเนาะ
โอเคขอบคุณครับ
เจอกันซีนค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนครับ
ค่ะ